ทศชาติชาดก เรื่อง พระเตมี ผู้ยิ่งด้วยเนกขัมมบารมี ตอนที่8จากตอนที่แล้ว อำมาตย์ทั้งหลายได้กราบทูลแนะนำให้พระเจ้ากาสิกราช ทรงทดลองด้วยผลไม้ ซึ่งพระองค์ก็ทรงให้กระทำตามนั้น โดยให้นำเอาผลไม้ใส่ถาด แล้วนำเข้าไปวางไว้โดยวิธีเดิม แต่พระราชกุมาร ก็ยังคงตั้งมั่นอยู่ในปณิธาน ไม่แสดงอาการให้ผิดแปลกไปจากเดิม แม้จะทดลองด้วยวิธีนี้อยู่1 ปี แต่ก็ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย พวกอำมาตย์จึงได้กราบทูลแนะนำอีกว่า ธรรมดาเด็กอายุ3 ขวบ มักโปรดปรานของเล่น ขอพระองค์ทรงโปรดให้ทดลองด้วยของเล่นเถิด แต่เมื่อให้ทำของเล่นเช่นตุ๊กตาช้างตุ๊กตาม้า รถ และเรือเล็กๆไปให้พระราชกุมาร กุมารทั้ง500 คน ต่างพากันยื้อแย่ง ส่วนพระราชกุมาร กลับไม่ทรงทอดพระเนตรดูเลยแม้แต่น้อย ในปีถัดมา เมื่อพระราชกุมาร มีพระชนมายุได้4 ขวบ พระราชาจึงรับสั่งให้ปรุงอาหารรสเลิศนานาชนิด แล้วนำไปวางไว้ใกล้พระราชกุมาร เหล่ากุมารทั้ง500 คน ต่างพากันหยิบอาหารบริโภคเอง แต่พระราชกุมาร ก็มิได้สนพระทัย พระนางเจ้าจันทาเทวี เมื่อทรงทอดพระเนตรเห็นพระราชกุมาร ยังทรงนิ่งเฉยเนิ่นนานเข้า จึงทรงให้พระราชกุมาร เสวยโภชนาหาร ด้วยพระหัตถ์ของพระนางเอง ต่อมา เมื่อพระเตมียกุมาร มีพระชนมายุได้5 ชันษา พระราชาก็ทรงโปรดให้ทดลองพระราชกุมารด้วยไฟ โดยทรงรับสั่งให้จุดไฟ ที่เรือนที่มุงและปิดบังด้วยใบตาล ซึ่งเป็นที่ประทับชั่วคราว ของพระราชกุมาร ในขณะที่กุมารเหล่าอื่น พากันวิ่งหนีออกมาด้วยความหวาดกลัว แต่พระราชกุมาร หาได้กลัวความตายไม่ ยังคงบรรทมนิ่งอยู่เช่นเดิม พวกอมาตย์จึงต้องรีบเข้าไปอุ้มเอาพระองค์ ออกมาจากเปลวไฟ ครั้นพระราชกุมารพระชนมายุได้6 ชันษา พระราชบิดาก็ทรงโปรดให้ทดลองด้วยช้าง โดยรับสั่งให้ปล่อยพญาช้าง ให้แล่นเข้าหาพระราชกุมาร ในขณะที่กุมารที่เหลือพากันร้องละงม วิ่งหนีด้วยความหวาดกลัว แต่พระราชกุมารกลับบรรทมเฉย ปล่อยให้พญาช้าง เอางวงจับพระองค์ยกชูขึ้น วิ่งไปโดยรอบสถานที่นั้น แต่เพราะช้างนั้น เป็นช้างที่ควานช้างฝึกดีแล้ว จึงมิได้ทำร้ายพระราชกุมาร ให้ได้รับอันตรายแต่อย่างใด เมื่อการทดลองที่น่าหวาดเสียวครั้งนั้นจบลงแล้ว พระราชาก็ได้ตรัสถามพวกราชบุรุษว่า ขณะที่รับลูกของเรามาจากพญาช้าง พวกท่านเห็นลูกเราขยับมือและเท้าบ้างหรือไม่ พวกราชบุรุษกราบทูลว่า ไม่ทรงขยับเลยพระเจ้าค่ะ พระราชาจึงหันพระพักตร์มาทางพวกอมาตย์ แล้วรับสั่งว่า ท่านอมาตย์ แล้วเราจะทำอย่างไรกันต่อไป เมื่อเหล่าอมาตย์ ได้ฟังพระกระแสแล้ว ครั้นจะกราบทูลให้ทรงยุติการทดลองเสียกลางคัน ก็เห็นจะเป็นการไม่สมควร จึงได้กราบบังคมทูลพระราชา ให้ทรงทดลองด้วยวิธีอื่นต่อไป โดยอมาตย์ผู้หนึ่ง ได้ถวายการแนะนำว่า ขอเดชะ ธรรมดาเด็ก7 ขวบย่อมกลัวงู พวกข้าพระองค์จะทดลองพระราชกุมารด้วยงูพระเจ้าค่ะ กราบทูลดังนี้แล้ว จึงให้พระราชกุมารนั่งอยู่ที่พระลานหลวง แวดล้อมด้วยกุมารทั้งหลาย ที่วิ่งเล่นกันอยู่ แล้วปล่อยงูจำนวนมาก ซึ่งถอนเขี้ยวและเย็บปากแล้วเข้าไป กุมารทั้งหลายเห็นงูเหล่านั้นก็ร้องลั่น แตกตื่นวิ่งหนีไป แต่พระราชกุมาร ก็มิได้ทรงหวาดกลัวหรือถอยหนี แม้งูจะเลื้อยมารัดพระกาย แผ่พังพานอยู่บนพระเศียรของพระกุมารแล้ว แต่ก็มิได้ทำให้พระองค์หวั่นไหวได้เลย ทรงระงับความกลัวเสียสิ้น ด้วยทรงนึกถึงภัยในนรกว่า เราพินาศไปในปากงูร้าย ยังดีกว่าตายในนรกอันร้ายกาจ ดำริดังนี้แล้ว ก็ทรงประทับนั่งนิ่งเหมือนเข้านิโรธสมาบัติ แม้จะทดลองอยู่อย่างนี้เป็นระยะระยะ นานนับปี ก็ไม่เห็นความเคลื่อนไหวของพระราชกุมารแต่อย่างใด ทั้งพระราชาก็ทรงรับสั่ง ถามพวกราชบุรุษอยู่เนืองๆว่า ขณะที่นำลูกของเราไปก็ดี ขณะที่นำมาก็ดี พวกท่านเห็นลูกของเราไหวมือและเท้าบ้างหรือไม่ ก็ทรงได้รับคำตอบเช่นเดิมว่า ไม่เคยเห็นเลยพระเจ้าค่ะ จึงทรงรับสั่งหารือต่อไปว่า แล้วพวกเราจะทำอย่างไรดี ขณะนั้น คณะอมาตย์จึงได้กราบทูลแนะนำว่า ขอเดชะ ธรรมดาเด็ก8 ขวบชอบดูการฟ้อนรำ พวกข้าพระองค์จะทดลองพระราชกุมารด้วยการฟ้อนรำพระเจ้าค่ะ เมื่อได้รับพระราชานุญาตแล้ว ก็นำพระราชกุมารมาให้ประทับนั่งที่พระลานหลวง กับกุมารทั้ง500 คน แล้วให้แสดงการฟ้อนรำ กุมารทั้งหลายต่างก็สนุกสนาน พากันหัวเราะเฮฮา ส่วนพระราชกุมาร ทรงนึกว่า ในเวลาที่เราอยู่ในนรก ความรื่นเริงไม่มีเลย แม้เพียงชั่วขณะเดียว จึงนิ่งเฉยไม่ทรงทอดพระเนตรดูเลย เป็นธรรมดาของสัตบุรุษทั้งหลาย เมื่อได้รับชมรับฟังเรื่องราวอันน่าบันเทิงเริงรม น่าสนุกสนาน น่าเพลิดเพลินเจริญใจ แม้คนทั้งหลายจะสวนเสเฮฮา ปล่อยอารมณ์ให้ไหลไปตามอำนาจ ของสิ่งกระตุ้นเร่งเร้าทั้งหลาย แต่ผู้ที่เป็นสัตบุรุษนั้น จะระงับใจไม่ให้ยินดีในสิ่งอันชวนให้ลุ่มหลง ซึ่งเป็นประดุจเหยื่อล่อเหล่านั้น จนเกินไป แต่จะยินดีในสิ่งเหล่านั้นแต่พองาม เพื่อเป็นการไม่เสียมารยาทของสังคม โดยจะนึกถึงโทษภัย และความทุกข์ ที่ตนเคยประสบมาในอดีต และทุกภัยที่จะต้องประสบในอนาคต เพื่อลดความยินดีนั้นให้ลงมา อยู่ในระดับที่พอดี พระราชกุมารก็เช่นเดียวกัน ทรงนึกถึงความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส ที่เคยประสบมาในนรก ด้วยทรงมีเป้าหมาย ที่จะต้องออกไปให้พ้นจากราชมณฑียนแห่งนี้ อย่างผู้มีชัยให้ได้ จึงทรงอดทนอดกลั้น มั่นคงอยู่ในปณิธานเรื่อยมา จนกระทั่งในปีถัดมา พวกอำมาตย์ ก็ได้กราบทูลพระราชาอีกว่า ขอเดชะ ธรรมดาเด็ก9 ขวบ ย่อมกลัวสัตรา พวกข้าพระองค์ จะทดลองพระราชกุมารด้วยสัตราดูพระเจ้าค่ะ กราบทูลดังนี้แล้ว ก็ให้พระราชกุมารประทับนั่งที่พระลานหลวง กับกุมารทั้ง500แล้วให้บุรุษร่างใหญ่ แต่งกายดุจเพชฌฆาต ทำทีดุจจะประหารพระราชกุมาร โดยให้บุรุษนั้นแกว่งดาบที่ลับดีแล้ว โห่ร้อง คูตะคอก ร้องตวาดว่า พระโอรสของพระเจ้ากาสิกราชพระองค์หนึ่ง มีลักษณะง่อยเปลี้ยไม่พูดไม่จา เขากล่าวกันว่าเป็นคนกาลกินี บัดนี้เขาอยู่ที่ไหน เราจะตัดหัวให้ขาดเสียเดี๋ยวนี้ พลางเดินเข้าหาพระราชกุมาร กุมารทั้งหลายเห็นดังนั้น ก็เกิดความสะดุ้งกลัว ร้องลั่น วิ่งหนีไปคนละทิศละทาง แต่พระกุมาร ก็ทรงนิ่ง เหมือนไม่ทรงรับรู้สิ่งใดเลย แม้คมดาบจดที่พระศอแล้ว ก็ไม่อาจทำให้พระองค์สะดุ้งกลัวได้ เมื่อเห็นว่าไร้ผล บุรุษนั้นก็ล่าถอยไป เหล่าอมาตย์จึงเปลี่ยนมาทดลองวิธีใหม่อีก โดยนำน้ำอ้อยปนข้าวยาคู ผสมน้ำผลตาลสุก มาทาทั่วพระสรีระของพระราชกุมาร แล้วนำพระองค์ไปวางไว้ในแหล่งที่มีแมลงวันมาก พระราชกุมาร แม้จะถูกฝูงแมลงวันไต่ตอม ดูดดื่มกินน้ำหวาน ทั่วพระสรีระ ดุจถูกแทงด้วยเข็มนับไม่ถ้วน แต่ก็ทรงนิ่งเฉยเช่นเดิม จนกระทั่งปีต่อมา คณะอมาตย์ ได้กราบทูลให้คำปรึกษาอีกว่า ขอเดชะ เด็กที่มีอายุได้10 ขวบ ก็จัดว่าเป็นผู้ใหญ่พอสมควรแล้ว ที่อยู่ในวัยนี้ ย่อมรักสะอาดรังเกียจสิ่งปฏิกูล พวกข้าพระองค์ จะทดลองด้วยของโสโครกพระเจ้าค่ะ กราบทูลดังนี้แล้ว ก็ไม่สงสนานให้พระราชกุมาร ปล่อยให้พระองค์ ทั้งทรงถ่ายหนักถ่ายเบา อยู่ในที่ซึ่งพระองค์บรรทมอยู่นั่นเอง ทำให้ฝูงแมลงวัน บินมารุมไต่ตอมห้อมล้อมพระองค์ จนแทบจะมองไม่เห็นพระกายเลย เพราะบัดนี้ กลายเป็นดุจซากศพปฏิกูล ซึ่งเป็นที่อาศัยของแมลงวันเสียแล้ว พระราชกุมาร ทรงได้รับทุกขเวทนาแสนสาหัสมา อย่างยาวนาน แม้แต่พระเจ้ากาสิกราช และพระนางเจ้าจันทาเทวี ทั้งสองพระองค์ ก็หาได้ทุกข์ทรมาน น้อยไปกว่าพระโอรสของพระองค์ไม่ จริงอยู่ พระราชบิดานั้น ยังพอข่มพระทัยได้ แต่พระราชมารดานั้นเล่า ยากที่จะข่มพระทัยได้ ทั้งสองพระองค์ ทรงเกิดความละอาย ต่อข้าราชบริพารยิ่งนัก ทั้งทรงทุกข์ร้อนแทนพระราชกุมาร จนพระทัยแทบจะแตกสลาย ทั้งสองพระองค์ เมื่อทรงทนดูต่อไปไม่ได้ จะทรงทำอย่างไรนั้น โปรดติดตามตอนต่อไป